ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
นี่นะครับ เป็นไงคะ ไหนไหนดูสิดูสิดูสิ อันนี้คือ ไป ไปไปฉีดยามาใช่ไหมเจ็บไหมคะ
มันจิ้มได้ไงเนี่ย
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บมากไหม แต่ก็ดีเนาะมีเขาอยู่ใกล้ๆเนาะ
ไม่มี ไม่ได้เรื่อง
อะไรนะ
ไม่ได้เรื่อง
เลย คุณคุณเอาแหวนไปไหน
ดูอยู่ว่าโอ้คน
เมื่อวานคุณคุณเอาแหวนไปไหน
ดูอยู่ว่าโอ้คน
เมื่อวานคุณคุณเอาแหวนไปไหน
ดูอยู่ว่าโอ้คน
เมื่อวาน
ไปใส่ไหนไปใส่ไหน
ไปสอบที่ไหน มา
มาไหม
ไหวไหมเลย
ไม่กินเหรอนี่ไม่กินคอนะ
ครับ
ขอไม่กินอะไรเดี๋ยวไม่ได้
พาน้องไปซ้อมครับไปซ้อมครับผมโอ้
ไหวไหม
พาคนป่วยไปซ้อม
ประคองดีๆประคองดีๆอย่าให้สะดุด
โอ้ย
บอกมีไผเลยไม่ได้คว้าไป
สวัสดีครับไอ้
ครับผมพาน้องมาซ้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกมีไผเลยวันนี้ห้องมันสองแล้วไผนอกโอ้โอ้
ผมตีกลองได้อยู่
กี่ได้ก่อนล่ะ แข็งกู
ฮะ จีไม่เจอกันวะของหาไอ้ก็โดน
ไล่กันคือหมูคือหมาแท้
คือตัวละ
ฮะ
คืออะไร
ปัจจุบันสองก็คืออะไรแบบนี้ เรื่องกันสองก็คือมาอ่อนเขา
มันเป็นแต่เท่าไม่ที่มันเป็นตัวนี้
บอ
เป็นลีตัวนี้
อีหลี
นี่เป็นทางสั่น
นุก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  นุกนุกนุกหิวข้าวอ่ะไปกินข้าวเถอะ
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้ว
แต่วันนี้ก็พาไปกินยาแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ให้กลับไปพักผ่อนแล้วก็ไปไปไปรอนุกเดี๋ยวนุกก็กลับไปเช็ดตัวเช็ดอะไรให้
ก็ฝากนุกดูแลไปด้วยแล้วกัน
โอ้ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วง
นะก็อย่าไปทำอะไรเกินเลยลูกสาวเขาล่ะ
นุกนุกเขียนนุกเขียนติดหน้าห้องไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกูต้องเป็นเป็นเท่ากุ้งเท่าแก่ไปสู่ควายมันจะยุ่งยาก นะครับช่วงนี้ก็ดูใจกันไปก่อนนะครับมีอะไรก็อย่าไปพีอย่าไปพีผาม
นี่ไง
เอ้า
เอ้ามาแล้วมามา
ผมบอกให้คุณกลับไปพักผ่อนไม่ใช่เหรอ
เลย
ฉีกหน้ากันกลางไลฟ์สดเลยอะ
ผมรอเขา
ผมบอก
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
มานี่มานี่
ผมรอลูกเอาสเต็ป
ทำไมเนี่ยคุณ
ฉีกฉีกหน้าฉีกหน้านุกธนดลชัดๆเลยสวัสดีครับ
ทำไมคุณเป็นคนที่ดื้ออย่างนี้
เออ
เนี่ยแล้วน้ำผึ้งกับมะนาวผมว่าจะพาคุณไปซื้อนะ
ชี้แจง
คุณเป็นคนที่ดื้อมากตอนเนี้ยคือนุกบอกให้กลับไปพักผ่อนเออแล้วเขาก็ดันที่จะรอนุกรอนุกอย่างเดียวเห็นไหม
รอนุกอะไรผมรอนุก
มา
มันเยอะกว่าแปดแม่เขาว่าเราสามล้านมารวมกันเป็นหกสิบคน
หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมึงพูดจะช้าอะไรเรื่องอะไร
มัน
กิ๊กฉันอ่ะมันยากมันเยอะกว่าแปด
เขาจะเอาสามล้านมารวมกันเป็นหกสิบคนแล้วก็มาเรียงไว้
โอ้ยมันพูดอะไรเอาช้าๆนุกอธิบายสิว่าเขาจะเอาสามล้านคืออะไรมาเรียง
เขาบอกว่า
ท้ายพี่สิงห์มา
มีทั้งหมด
อ๋อใครจะไป
สามสาขาสาขาละยี่สิบคน
อ๋อหมายถึงว่าที่ร้านเขามี พี อาร์
ครับถ้าเกิดเขาได้คิวกับพี่สิงห์อีกอีกหนึ่งคิวเขาจะเอาทั้งสามสาขาเนี่ยสาขาละยี่สิบคนมารวมกันเป็นหกสิบคนมาอยู่ในห้องให้พวกเรา
ไอ้ต้องไปแล้วนกเอ้ย
อะไรอ่ะ มันคืออะไรคะ
อ้าวนี่ทำให้ดู
อะไรนะ เดี๋ยวไป เนี่ย ผมก็น่ะ ผมก็ปฏิเสธไม่ได้
อ๋อ คุณรู้หรือเปล่าว่าบนหัวคุณนี่ใส่คำว่าอะไร
ชื่อคุณอ่ะ
เอาเหรอคุณอ่านออกหรือเปล่า
ก็ที่แรกก็ว่าบ่ออกดอกเขียนชื่อเจากของปั๊บคุณแท้
ปล่อยว่าแล้ว อย่าเปิดเถิกอย่าเปิดเถิก เล่นไปเด้อเฮ้ย
มันมันมันใส่ยากมันใส่ยากนิดนึงมันใส่ยากนิดนึง
โอ้ยมันแล้วแล้วล่ะโอ้
โอ้ยสวยขึ้นจังเลยอ่ะ เป็นห่วงทุกครั้งที่ออกงานคนเดียว แล้วก็เป็นห่วงทุกครั้งการใช้ชีวิต อันนี้จริงๆเลยนะ ผมก็อยากจะมอบแหวนแหวนวงนี้มันอาจจะไม่มีมูลค่ามากมาย อาจจะแปลเป็นเงินไม่ได้สักบาทเลยแต่ว่ามันออกจากจริงๆผมอยากให้คุณดูแลแหวนวงนี้ให้ผมหน่อยนะ ต่อจากนี้
เย้
เอานิ้วโป้งก็ได้ คือใส่นิ้วไหนก็ได้เอาไว้ตรงไหนก็ได้ขอแค่ให้คุณอย่าลืมแหวนวงนี้ก็พอแล้ว
หันลงเสียแล้ววันนี้ให้จังเด
เอาละครับกล้องทุกตัวซูมมาครับผมซูมมาครับ
มอบให้กับเพื่อนคนนี้นะฮะ เป็นเพื่อนคนที่ผมรักมากที่สุด
โอ้
นี่ครับผม โอเครักษาไว้ให้ดีๆนะ งั้นเดี๋ยวขอส่งเวทีโอ้สิหายปะ
โอ้
สอง
ใครแพ้โดนหอมแก้มไง
โอ้ โอ้แพ้เหรอพี่ ผมผมแพ้แล้ว หอมเถอะหอมเถอะ
โอ้ยชีวิต ต้องแพ้จากสนามมันเป็นจังไหนแล้วเนี่ย
แพ้ไง
อ่ะได้
หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 
ผมจะหลับตานะโอเคคุณมายืนอยู่ตรงนี้ผมจะหลับตาโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหลับตาให้สนิทนะ
โอเคครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโอเค
ใจเย็นนะครับทุกคน
โอ้ยกอบบอดนะมึงดู
โอเคนะคุณหลับตาให้ดีนะอ่านับแล้วนะ หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หอมหอมเถอะ
หอมที่ละเฮ้ยหอม
หอมหอม
โอ้เป็นการแสดงความรักต่อเพื่อนไง
เป็น ขี้เดียดจะเรียกเป็นมูน่ะ
เอาห้วย
หยัง
ยุว่าเหรอ
หยัง
เป็นเกี้ยนตัวนี่
บักฮานุกมึงว่ากูเด้อ รู้ว่ากูเป็นเกิดอะไรวะ
หลักๆจริงอยากเล่น
หัวเด้อ
ต้องเย็นดีเนาะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมึงเอามือมึงลงเดี๋ยวนี้กูหูมึงสิเล่นยังมึงเอาลงเดี๋ยวนี้ มือฝืด
ต้องเอามือคุณเอามือผมลงครับผมเอามือลงไปเลยมือผมหลอก
ๆไปบ่ได้พกเตียวมานั่ง
โอ้ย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  แค่จับมือทำนี่ก็มีแห้งใจ
ตายจะเข้าก็ชักตายไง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 แก
น่ารักเหรอวะ
บักนุก
เออเดี๋ยวถามก่อนว่าจำบ่ได้เลยว่ะที่เคยไปเบิ่งมาเนี่ยมันมีมุมไหนอีกเนี่ยวะที่เขาเล่นไหม
เออมีมีมุมนึง งามข้างบนไปไปไปเดี๋ยวพี่พาไปมึง
มันงามคือเธอบ่
โอ้ยกูรอปะ
เขินอีกแล้ว
มา
กูนี่แหละเขิน
มาเนี่ย
มาเนี่ย